สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พ่อเฮงกับพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผม มาเดินทางมาที่วัดโพธารามนะครับวัดโพธารามนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับก็มี สถานที่นะครับที่ น่าชมอยู่หลายหม่องหลายบอนนะครับหลายอย่าง อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นเรือ เป็นเรือเหล็กนะครับเป็นเรือเหล็ก นี่ เป็นเรือเหล็กมีใบพัดมีหยังเรียบร้อยนะครับ เป็นเรือเหล็กเรือบ่เฮงสิพาพี่น้องท่านผู้ชมมาเบิ่งเรือเหล็กนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็สิมาบริจาคนะครับ
วันที่สิบเก้า
บริจาค มีตู้บริจาคนะครับกระเบื้องนะครับ ชื่อกระเบื้อง
เสียกลางเว้น
เขียนชื่อที่อยู่นะครับ ใส่กระเบื้องไว้นะครับบริจาคกระเบื้อง
เรียกยังหลวงบ่นะ
นะครับ ลงลงตู้บริจาคเลยแมันบ่ครับ
จ้า
อ๋อครับ
ไปหาน้องไผ่
เดี๋ยวไปเฮงลงตู้บริจาคนะครับ
ไปอัน ไปอัน
อ่า
พญานาคบนเฮือกำปั้นนี่เฮือกำปั้นอยู่นี่
ลองสร้างปฏิสังขรณ์
อืม
นะครับ
ไปไปนั่นแหละไปไปเบ้าตั้งมันเบ้าดังก็
อืม
นะครับ
เสียปีมาคอยได้เสร็จเองคนมายอมคนเห็นก่อน
อ่า
อืม
ทั้งขี่ใส่ศาสตร์
ที่นี่ก็สิมา
โอ้แต่เป็นผู้ล่างนะ
เขียนชื่อนะครับ
ไปกวดเอามันก็แห้งก้ามแล้ว
เขียนชื่อใส่
บริษัท
แผ่นกระเบื้องนะครับมาทำบุญมาทำบุญน้ำกันเด้อนะครับ
กวดเอาอันนั้นไปกวดเอาแล้วก็เอามาถู
ดีแล้วแหละ อืม
มาทำบุญน้ำกันนะครับ
มันก็แห้งแล้วส่วนศาสตร์
อืมอยู่สวนศาสตร์บ่
เออถ้าพูดนะมันอยู่สมซ่า
อืม
ค่ะ กินเอาไปกินแล้วก็มาถู
อืม
บริเสร็จแต่มันแห้งแล้วมันติดบริเอาเรื่องอะไร
อืม อื
แล้วก็เอาไม้ถูห้อนถูละถูพื้นมาถู
ม
แล้วก็เอาไปล้างออก
จักพระใด ปิดประตูศาลาบ่เบิ่งหมา
มาอยู่นะ
หมาอยู่ในศาลามันก็ขี่ใส่ศาลาบัดนี้
โอ้มันปวดขี้
อยู่ไส
ก็ปีศาจมันขาดน้ำยานี่ก็มันกับสิบาปะ
อยู่บ่อนเฮาบูชาพระพุทธนั่นแหละ
ศาลาศาลาสันวะ
ศาลาฉันนั่นแหละ
พอเดี๋ยวเมื่อกันอัน
อืม
ศาสตร์เป็นพ่อยอนะขาดนะ
อืม
มันก็สิว่าคืออันหญ้านี่ติบ่ ส่วน
มันบ่มันบ่คือหญ้ามันก็เอาอดไว้บ่ได้สวย
โอ้ ย
มัน ต้องนั่น
มามาตัวใดล่ะบัดนี้
ก็สิบ่หมาใหญ่คืออันของอันนี้ดอกก็สิเป็นหมา
ครับเขียนชื่อไว้ครับ
ม่วนนั่นแหละหมาน้อยหมา
โอ้
เดี๋ยวเพิ่นก็สิ
มันต้องเบิ่งหมาเนาะ
นำกระเบื้องนะครับไป
เราต้องเบิ่งของเราบ่ได้ไป
มุงนะครับ
หมาขาวๆหมาจรจัดอันนั้นแหละ
นะ
หมามันเคยอยู่หั่นแหละ
แล้วเดี๋ยว
เล่นไปเล่นมา
พ่อเฮงสิพาไปเบิ่งเรือนะครับ
เรื่องหมาผู้ใดผู้สิลูกบ่
เพื่อมีโชคลาภนะครับ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้เป็นเรือ เรือเล็กเรือโบราณ โอ้เรือโบราณนะครับเรือใหญ่ นะครับ เป็นเรือโบราณนะครับ สิมีผู้ได้โชคลาภนะครับ จากเรือคือกันนะครับนี่ เป็นซื้อของมา ไหว้มาถวายนะครับ เรือนี่น่าจะจมอยู่ในลำน้ำโขงนะครับเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมานะครับเป็นเรือเหล็ก อืม นี่มีถัง นี่ถังน้ำมันพร้อมนะครับ ถังน้ำมันพร้อม นั่นหัวเอ๊จะเป็นอาวุธบ่เรืออาวุธบ่เรือรบเรือหยังบ่ครับเนี่ย อืมเบิ่งจากนี้นะครับ เบิ่งจากนี้คือเป็นตะ เป็น เรือจักรกล อืม โอ้เรือสมัยใดน้อนี่ครับ <laughs> มาไสครับ
มาแต่คำภูจ้ะ มาหาหมอ
โอ้มาหาหมอ
ก็เลยแวะมาจ้ะ
ก็เลยแวะมาเคยมาบ่ครับ
เคยมาอยู่จ้ะ เทื่อหนึ่ง
อ๋อ
อั่น ถ้าขึ้นเรือนี่มาครั้งเดียวกับลูกจ้ะ เคยมาขึ้นเรือกับลูก
อืม
มาเบิ่งเพิ่น
อืมเคยเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
แม่น มากับลูกชาย ตัวน้อยน้อยดอก
อ๋อ
พาเพิ่นมาขึ้นเรือ
ครับ อ๋อมาขึ้นเรือ
มาเบิ่งเรือโบราณ
เรือนี่แต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองผมว่าเนี่ย หรือครั้งที่หนึ่งพุ่นแล้วเนาะ
บ่รู้
เป็นเรือสงครามเนาะนี่เนาะ
บ่รู้
เป็นเรือบรรทุกธรรมดาสิบ่แม่นดอก
คิดว่าแม่นจ้ะ
น่าจะเป็นเรือสงครามอะนะ
เรือรบบ่รึ
แม่นแม่นน่าจะเป็นเรือรบเบิ่งทั้งหัวเรือไหม
เพราะว่าแม่ย่านาง
นี่
มีแม่ย่านางเรือ มีเด็กน้อย
อยู่นี่บ่ครับ
จ้ะ มีครบ อยู่กันเป็นครอบครัวเลยจ้ะ
เอ้าจั่งใดจั่งรู้จักครับ
ชื่อได้จ้ะ
ชื่อได้แม่นบ่ครับ
จ้ะ
โอ้แม่ย่านาง แล้วก็มีเพิ่นอยู่กันเป็นครอบครัว
แม่นจ้ะ
โอ้มีเด็กน้อยพร้อม
มีเบิดจ้ะ
อืม เพิ่นเคยให้โชคลาภบ่เคยได้โชคลาภเพิ่นบ่ครับเนี่ย
บ่เคยซื้อเลขจ้ะ
บ่อ๋อ แต่ว่าซื้อได้ว่าเพิ่นอยู่กันเป็นครอบครัว
แม่น
โอ
ครอบครั้วใหญ่
นี่ด้านหน้าของเรือนะครับ เป็นเรือโบราณ
มีลูกน้องนำจ้ะ
ฮะ
ครอบครัวใหญ่มีลูกน้องนำ
มีลูกน้องนำ โอ้ นี่
เป็นเรือกษัตริย์เก่า
โอ้ คุณน้าเพิ่นซื้อได้นะครับ อืม
เป็นเรือกษัตริย์เก่า เรือรบ
อืม เป็นเรือรบนะครับ เพิ่นว่าเป็นเรือกษัตริย์เก่า เพิ่นว่าเพิ่นซื้อได้นะครับ ก็สิสมัยแต่หลายปีแล้วนะครับ บ่มีหมายเลขเรือบ่ แม่ย่านางเอ้ย แม่เอ้ย คันว่ามีตัวตนอีหลีก็ลองให้ลูกหลานเห็นตัวเลขมันกันนะ ให้โชคลาภลูกหลานกันนะ วันที่หนึ่งนี่ทางกองสลากเพิ่นสิมาออกสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่จังหวัดบึงกาฬคุณน้าเมื่อตะกี้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นซื้อได้เพิ่นเคยมาเทื่อหนึ่งแล้ว เพิ่นว่าเรือลำนี้มีแม่ย่านาง มีลูก มีเด็กน้อย มีเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็มีข้าใช้บริวารพร้อมนะครับ เพิ่นซื้อได้นะครับ เพิ่นซื้อได้ พี่น้องเบิ่งไปนำนะครับ เด้อ หาเที่ยผู้ใดมีบุญ หาเที่ยแม่เพิ่น อ่า อยากให้โชคลาภ อยากให้มาหาเพิ่นอีก มากราบมาไหว้ มาเยี่ยมมายามเพิ่น หาเที่ยเพิ่นให้โชคลาภเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเรือโบราณนะครับ อยู่ที่วัดโพธารามนะครับ อยู่ที่บึงกาฬนะครับนี่สิมีร่องรอยการมาขอโชคลาภอยู่นะครับเอาเสี่ยงโชค เสี่ยงโชควาสนากันนะครับหมู่นี้คล้ายๆกับว่าเป็นเก้าสี่หรือสี่หกนะครับ เก้าสี่หรือสี่หกเนี่ย
ก็มือใส่กับที่นี่กับที่นี่นะอ่าเรียบร้อยเลย
เอา เบิ่งไปเด้อครับเด้อหาเทียบ งาเพิ่นให้นะครับแม่จะนางหาเทียบเพิ่นให้นะครับ อันนี้จนเหลื่อมนะครับเพิ่นถูตรงนี้จนเหลื่อมแล้ว อืม นี่ครับอุปกรณ์เรือยังอยู่นะครับนี่ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเพิ่นเอาขึ้นมาได้ส่ำใดก็คือเอาขึ้นมานะครับ
ญาติพี่น้องพากันหัวกันมีสารนั่นก็หัวเอ้ยมันนายมันกาย หัว ปมือใส่กับก็มี ก็มี เออ
อื
อาข้ายังไม่โดนบางทีแล้วว่า
ม
มันบอกว่าต้องตก
ใบพัด อ๋อใบพัดเรือใหญ่นะครับ ใบพัดเรือขนาดใหญ่เลย มีทั้งหมดอยู่สี่ใบนะครับ ใบพัดมีอยู่สี่ใบ อ๋อ เพิ่นเพิ่นซื้อบั้งไฟจุดบ่ เพิ่นจุดบั้งไฟนี่เพิ่นนั่นนั่นบ่ครับ
เพิ่น
ถวายบั้งไฟบ่
เพิ่นอยู่ต้องแก้บน
คืออ๋อแก้บนเสียงจุดบั้งไฟแท้ๆๆๆๆๆอ๋อบูชาไปจุดก็ได้อืม
ต้องแก้บนเขาก็บูชาไปจูด ถวายพ่อก็ได้อยู่ดีมีแฮง
เออเรือนี่เพิ่นเอาขึ้นมาแต่โดนแล้วบ่ครับ
เมื่อปีห้าเก้า
เอาขึ้นมาปีห้าเก้า อืม เพิ่นเอาขึ้นมาจากไสครับ
จากแม่น้ำโขงและจากห่างบ้านไปนี่ประมาณ กิโลกว่าๆนี่แหละ
โอ้
เลยวัดบ่ได้ห่างบ้านเลยวัด
นี่นี่
เลยวัดไปประมาณกิโลกว่า
นี่นี่ประวัติเพิ่นนี่
อ่านี่ล่ะ
ๆโอ้เอาขึ้นมาจาก น้ำโขง
ประวัติที่เพิ่นเอาขึ้นมา
อยู่บริเวณบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อ อืม
อยู่ทางใต้ไปประมาณ
เรือกำปั่นโบราณนี่บ่ครับ
บ่ฮอดสองโล
จ้า
อ๋อน้ำบวกบ่เพิ่นเคยเห็นหรือเพิ่นลอยขึ้นมาครับ
เพิ่นก็เห็นตั้งแต่ ดั้งแต่เดิมเพิ่นพุ่นแหล้ว
อ๋อ
อยู่ในหันเด้อรายละเอียด
อ๋ออันนี้เอาไปอ่านได้เนาะครับบ่
อ่า
ได้
เนาะครับอ๋อ
เพิ่นเอามาแจกให้อ่าน
ครับ
ผู้นางอยู่นี่ก็ต้องบรรยาย
<laughs>
บรรยาย
อา
เข้าใจ
ก็บ่ได้เบิดดอกเกิด
เฮ็ด
ครับ
บ่ทันเรือ
เกิดประมาณนั้นเออ
<laughs>
เกิดบ่ทันเรือล่ม
เออ
อืม
เอา เพิ่นเอาขึ้นมาแต่ปีห้าเก้า ปีนี้ปีหกแปด ได้เก้าปี เก้าปีสิบปีแล้วนะครับเอาขึ้นมา ผู้ใดอยากเห็นก็มาเบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งด้วยตาตัวเองนะครับเป็นเรือโบราณนะครับ
ใครอยากเห็นก็มาเบิ่งถ่ายคลิปส่งไปให้หมู่เบิ่งก็ได้
เรือกำปั่นนะครับเรือกำปั่นเหมือนว่าเรือกำปั่นโบราณว่าซั่นนะ นะครับ หน้าคนมึงหันเพิ่นว่าเพิ่นซื้อได้มีใบยานางมีครอบครัวมีขาทาสขาไส้บริวารพร้อม นะครับ อยู่ที่วัดโพธารามนะครับผม จังหวัดบึงกาฬครับ